สี่ราศีนี้ระวังให้ดีนะครับ มีคนเตรียมนินทาคุณและช่วงนี้โดดเด่นมากๆ เพราะว่าคุณโดดเด่นเกินไป นี่คือสี่ราศีที่โดดเด่นจนใครๆก็เกลียดคุณนะ เพราะว่าคุณดังอะแล้วคุณสำเร็จปะวันนี้อาจารย์แบงค์มีคำตอบ เริ่มที่ราศีแรกนะครับ นั่นคือชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้จะมีกระแส มีโอกาสที่คุณจะเฉิดฉาย แล้วมีโอกาสที่คุณจะถูกนินทาเพราะคุณเด่นดังนั่นเอง อย่าเสียใจไปนะครับนะหมาเห่ามันก็เรื่องปกติ ราศีที่2นะครับนั่นคือชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นในเรื่องของงานนะครับและเรื่องเงิน ภาพลักษณ์คุณเลยดูดีขึ้น ก็เลยมีคนอิจฉาอยากเป็นเหมือนคุณครับ ราศีที่ 3 คือชาวราศีพิจิก พิจิกเนี่ยโอกาสของคุณกำลังจะมาในเรื่องของการโปรโมท present งานไปแข่งขันคุณจะโชคดีมากครับ ก็เลยมีคู่แข่งที่อยากจะให้คุณตกรอบเนาะนึกออกปะและราศีสุดท้ายนะครับนั่นคือชาวราศีธนู บอกเลยว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะโดนหนักสุด แต่เพราะว่าดวงคุณกำลังจะดีสุดขีด มันเลยเป็นจุดที่ทำให้คุณต้องถูกนินทานิดหนึ่งครับเป็นราชสีห์แล้วก็ต้องถูกหมาเห่าบ้างเป็นเรื่องปกติ แล้วคุณล่ะเป็นราชสีห์จริงหรือเปล่าถ้าเป็นก็พิมพ์ราชสีห์ไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับอาจารย์แบงค์อย่ากลัวมันนะสู้มัน